อ่ะก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับนักลงทุนผู้ที่ชื่นชอบความเสี่ยงทุกๆท่านนะครับ เช่นเคยนะครับเช้าๆแบบนี้ก็กลับมาพบกับบางมีนนะครับ มาพร้อมเทคนิคดีๆนะครับ ที่จะเอามาแนะนำทุกท่านนะครับ ให้เอาไปลงทุนกันครับให้เอาไปพิจารณาว่าเทคนิคแบบนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าติดตามช่องบางมีนมาตลอดนะครับ ทุกท่านจะรู้ดีว่ามันใช้ได้ผลจริงนะครับ เทคนิคการสู้สี่ไม้นะ เทคนิคการสู้สี่ไม้กับเกมต่างๆครับบางมีนทำมาอยู่สองเกมสามเกมนะครับสามเกมนี้เกมปัจจุบันก็เป็นเกมเสือมังกรนะครับ ครั้งแรกทำกับเกมไฮโลนะครับ ค่อนข้างที่จะได้ผลมากๆนะครับ แล้วก็มาทำกับเกมบาคาร่าก็ได้ผลเช่นกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาทำอยู่กับเกมเสือมังกรครับบางมีนจะทำแต่ละเกมละเกมนะครับ จะทำประมาณ สิบสี่ สิบห้า คลิป สิบห้า อี พี นะครับทำแล้วก็จะย้ายไปเรื่อยๆนะครับทำให้ทุกท่านเห็นได้เลยนะครับว่าเกมพวกนี้มันสามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับทำย้ำๆอยู่แบบนั้นนะครับทำเพื่อให้ทุกท่านเห็นนะครับ เห็นว่ามันสามารถใช้งานได้จริงนะครับสำหรับใครนะครับใครที่ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจ อธิบายแล้วไม่เข้าใจนะครับบางมีแนะนำให้เข้ากลุ่มนะครับบางมีนแปะไลน์ ไอ ดี ไว้ทางด้านซ้ายมือมุมบนนะครับ ไลน์ ไอ ดี บางมีนนะครับ B A N G M E E N หกเก้า นะครับแปะไลน์ ไอ ดี ไว้แล้วนะครับ สนใจแอดไลน์มาสอบถามว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับสำหรับในกลุ่มนะครับมีทีเด็ดซูเปอร์ วี พี ฟุตบอล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้ท่านได้ลงทุนไม่ต่ำกว่าวันละสิบตัวนะครับสิบตัวมีแน่นอนนะครับแล้วก็มีการนำเล่นนะครับตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนนะหกรอบด้วยกันนะครับคือเราจะไลฟ์สดนะครับเราจะแตกต่างจากที่อื่นคือ ที่อื่นเขาจะพิมพ์บอกว่าให้เราแทงแดงแทงน้ำเงินทบหรือไม่ทบนะครับแต่ที่ของเราในกลุ่มของเรานะครับ เราจะไลฟ์สดพูดคุยกับทุกท่านเลยนะครับท่านจะได้ยินเสียงเซียนแบบสดๆนะครับท่านจะได้ยินเสียงเซียนแบบสดๆพูดคุยกับท่านเลยนะครับทักทายท่านเลยนะครับคือท่านจะไม่เหงานะครับท่านจะได้ได้ยินเสียงเซียนเลยนะครับเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับคือให้ท่านรู้ไว้ว่าเรามีไลฟ์สดกับมีทีเด็ดฟุตบอลอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับที่อื่นจะ แยกกันนะครับเขาจะไม่เอามารวมกันแบบนี้กลุ่มทีเด็ดบอลก็คือกลุ่มทีเด็ดบอลกลุ่มไลฟ์สดก็คือกลุ่มไลฟ์สดนะครับแต่ของเราไม่ใช่ครับของเราจะมารวมกันเลยนะครับอ่ะ มาถึงเทคนิควันนี้นะครับ สำหรับคนทุนน้อยเหมาะกับคนทุนน้อยนะครับวันนี้ตั้งเป้าไว้เลยนะครับ หนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับตั้งเป้าต่ำๆให้ดูนะครับว่ามันจะทำได้ไหมนะครับเดินไม้ละห้าสิบบาทนะครับ เดินไม้ละห้าสิบบาทจะเดินให้ดูนะครับว่าเป็นไปได้ไหมนะครับกับเทคนิคสู้สี่ไม้กับเกม เสือมังกรนะครับ อ่ะเดี๋ยวหาห้องแป๊บหนึ่งนะครับหาห้องแป๊บหนึ่ง ห้องนี้แล้วกันนะครับห้องนี้สวยค่อนข้างที่จะเรียงกันสวยเลยไพ่นะ เดี๋ยวมีเปลี่ยนชิปเลยนะครับตอนนี้นี่ไม่เอาแล้วนะ ชิปห้าสิบ ตานี้ผ่านไปก่อนครับตานี้ผ่านไปก่อนอ่าโอเคครับเริ่มได้เลยนะครับ บังมีนจะสู้ที่น้ำเงินครับสู้น้ำเงินไปเลยนะครับสี่ไม้นะครับ สู้น้ำเงินไปเลยนะครับสี่ไม้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตั้งเป้าแค่สามร้อยบาทนะครับมาดูกันว่าจะใช้เวลานานไหมกับเงินสามร้อยกับ คนทุนน้อยนะครับคนทุนน้อยที่ใช้เงินเริ่มต้นที่แค่ห้าสิบบาทนะครับทุนทั้งหมด ก็จะไม่สูงนะครับอของเราเปิดเอทมาแล้วนะครับแพ้แล้วนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เปิดต่อไปทบเลยครับเสียห้าสิบทบเป็นหนึ่งร้อยนะครับทบเป็นหนึ่งร้อยอ่าทบแบบนี้นะครับเราสู้มังกรเราก็สู้มังกรสี่ไม้นะครับสู้มังกรก็สู้มังกรไปเลยนะครับสี่ไม้ถ้าท่านสู้เสือท่านก็สู้เสือไปเลยสี่ไม้อ่านตามกราฟเลยนะครับอ่านตามกราฟนี้เลยนะกราฟนี้ออกแบบไหนท่านเลือกแทงแบบนั้นเลยนะครับท่านคิดว่าจะออกฝั่งไหนท่านเลือกแทงฝั่งนั้นแล้วก็สู้ฝั่งนั้นไปเลยสี่ไม้นะครับอ่าง่ายๆนะครับเทคนิคแบบนี้เข้าใจไม่ยุ่งยากครับสำหรับวิธีการเดินเงินก็ท่านก็คงจะเข้าใจอ่ะโอเคครับของเรามีโอกาสชนะแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับชนะแล้วนะครับบวกมาแล้วห้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้บวกมาแล้วห้าสิบบาทนะ ตอนนี้บวกมาแล้วห้าสิบบาทเปิดนี้คิดว่าน่าจะออกที่แดงนะครับสู้แดงไปเลยครับสี่ไม้นะครับ สู้แดงไปสี่ไม้ อ่ามันเป็นเกมที่เร็วนะครับเสือมังกรเพราะเราไม่ได้โป๊ไพ่ไม่ได้อะไรทั้งนั้นครับแพ้ชนะกันแค่ไพ่ใบเดียวนะครับนับตามแต้มกินตามแต้มเลยนะครับตามที่ชาวบ้านรู้เลยนะครับคือคิงชนะแหม่มนะครับคิงชนะแหม่มแหม่มก็ชนะยักษ์เงี้ยครับก็ตามที่ทุกท่านรู้เลยนะอ่ะของมันเปิดคิงแล้วมั้ง <coughs> อ่ะของเราเปิดห้านะครับของมันเปิดคิงนะครับมังกรออกคิงไม่เป็นไรนะครับเราก็ทบที่เสือเหมือนเดิมนะครับเพียงเราก็ใส่ไปที่เสือเหมือนเดิมเพียงแต่เราทบเงินช่วยไปด้วยนะครับเมื่อกี้เราเสียไปห้าสิบเราก็ทบเป็นหนึ่งร้อยนะครับเปิดต่อไปถ้าเกิดเราเสียหนึ่งร้อยเราก็ทบเป็นสองร้อย สองร้อยเสียเราก็ทบเป็นสี่ร้อยแค่นั้นเองนะครับเทคนิคมีแค่นี้ง่ายๆแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูกันครับไม้ที่สองจะผ่านไหมนะ <coughs> อ่ะผ่านไม้สองนะครับผ่านไม้สองอีกแล้วนะผ่านไม้สองอีกแล้ว เปิดต่อไปบางมีนคิดว่าน่าจะออกที่ แดงหรือเสือนะครับสู้เสือไปเลยครับสี่ไม้นี่ครับ ตอนนี้บวกหนึ่งร้อยแล้วนะครับรวมตัวแทงนะบวกหนึ่งร้อยรวมตัวแทงเห็นไหมครับง่ายๆแบบนี้นะครับคนทุนน้อยก็เล่นได้นะครับคนทุนน้อยก็เล่นได้ไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเยอะแยะอะไรนะครับสี่สาห้าสิบบาทก็สตาร์ทได้เลยเล่นได้เลยนะครับ เขาไพ่สั้นๆแบบนี้เล่นยังไงก็บวกนะครับเขาไพ่แบบนี้นะ อ่ะของเรามีโอกาสชนะโอเคครับกินแล้วนะครับกินแล้วนะ ตอนนี้บวกมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับบวกมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเปิดต่อไปนะครับบางมีนคิดว่าน่าจะออกที่มังกรหรือน้ำเงินนะครับบางมีนจะสู้ที่มังกรหรือน้ำเงินเนี่ยสี่ไม้นะครับ อ่านตามกราฟนี่นะครับบางมีนบอกแล้วนะอ่านตามกราฟนี้เลยนะครับคิดว่ากราฟจะออกอะไรเนี่ยกราฟมันตัดแค่สองเม็ดนะครับ ครั้งต่อไปบางมีนก็อ่านคิดว่าน่าจะออกน้ำเงินบางมีนก็สู้น้ำเงินไปเลยนะครับสี่ไม้นะ ตอนนี้บวกมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมตัวแทงนะครับเปิดต่อไป ออกอะไรเอ่ย อ่ะของเราเก้านะครับของมันอ่ะโอเคครับกินนะครับของเราเก้าของมันห้านะครับเสือห้านะครับมังกรเก้าโอเคครับกินแล้วนะครับกินแล้ว เปิดต่อไปนะครับยังคิดว่าน่าจะออกที่มังกรเหมือนเดิมนะครับบางมีจะสู้ที่มังกรนะครับสู้มังกรสี่ไม้นะครับอ่า คือเสือมังกรมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันเลือกโต๊ะไม่ได้ค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะนะครับคือโต๊ะมีแค่โต๊ะสองโต๊ะเพราะฉะนั้นโต๊ะไหนไพ่สวยเราก็จะเล่นอยู่โต๊ะนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นอ่าทางบาคาร่านะครับบวกโต๊ะละไม้เราเลิกเลยนะครับเราก็ย้ายโต๊ะเลยย้ายโต๊ะย้ายโต๊ะไปเรื่อยอ่ะเราแพ้นะครับเราแพ้ ตามกราฟเป๊ะๆเลยนะครับ สู้ที่มังกรเหมือนเดิมนะครับสู้ที่มังกรเหมือนเดิม แต่ทบเงินช่วยไปด้วยนะครับอย่าลืมทบเงินนะครับไม่ทบเงินไม่ได้กำไรนะครับเราทบเงินนะครับเราจะได้ทั้งกำไรทั้งทุนที่เราเสียไปคืนทั้งหมดเลยนะครับ เปิดไม้สองนะครับเปิดนี้เป็นไม้สองนะ เรามีโอกาสสู้อีกสามไม้รวมไม้นี้นะครับ แต่ไม้นี้น่าจะชนะแล้วนะครับไม้นี้น่าจะชนะแล้ว มา เจ็ดแต้มโอ้โหของมันเปิดสิบนะครับ เราเสียหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวทบไม้สามให้ดูเราเสียหนึ่งร้อยเราทบเป็นสองร้อยบาทนะครับ อ่านี่ครับ เหลืออีกสองไม้รวมไม้นี้นะครับเรามีโอกาสสู้อีกสองไม้รวมไม้นี้นะครับเพราะฉะนั้น โอกาสสู้เราเยอะครับเราสู้สี่ไม้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ชนะเราก็ต้องหยุดครับเราต้องยอมเราคิดว่าเราคงดวงไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านสู้สี่ไม้ยังไม่ชนะนะครับแนะนำให้หยุดพักผ่อนก่อนครับพักผ่อนก่อนนะเราค่อยกลับมาสู้ใหม่มาดูกัน อ่ะของเราเก้าแล้วครับของมัน อ่ะโอเคครับกินนะครับกินแล้วนะครับกินแล้ว กินแล้วนะครับตอนนี้บวกมา สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเห็นไหมครับง่ายนะครับใช้เวลาเจ็ดนาทีบวกมาสองร้อยห้าสิบอ่ะสู้มังกรไปเลยครับสู้มังกรไปเลยชนะแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับชนะไม่ต้องทบนะครับแพ้ท่านถึงทบนะจำไว้นะครับชนะ ชนะท่านไม่ต้องทบนะแพ้แล้วค่อยทบนะครับ ทบก็ทบสู้แค่สี่ไม้ใครมีทุนสูงสู้ไม้ห้าสู้ได้นะครับยิ่งนะท่านคิดดูถ้าท่านแทงไม้ละพันนะครับมีทุนสองสามหมื่นเนี่ยแทงไม้ละพันเงินสี่สห้าพันหาแป๊บเดียวนะครับหาแป๊บเดียวอ่ะโอเคครับกินครับกินนะครับ อ่าเห็นไหมครับตอนนี้บวกมาสามร้อยบาทนะครับตอนนี้บวกมาสามร้อยบาทก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับบางมีนบอกตั้งเป้าไว้ หนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับตอนนี้บวกสามร้อยบาทแบบง่ายๆนะครับบวกสามร้อยบาทแบบง่ายๆบวกแล้วทำไงครับบวกแล้วเราเลิกนะครับบวกแล้วเราเลิกเลยนะครับ ทำได้ตามเป้าเลยก็เลิกท่านคิดเอาเองนะครับท่านมีทุนแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับท่านเข้ามาเอาครั้งละสามร้อย สามร้อย สามร้อยไปเรื่อยๆนะครับ ทำแบบนี้ทุกวันไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งท่านจะทำสักห้ารอบก็ได้นะครับท่านคูณเอาครับห้า สามสิบห้า วันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแต่แนะนำเลยนะครับอย่าเล่นนานนะครับเราเล่นแบบฉาบฉวยเล่นบวกแล้วเลิกเล่นบวกแล้วเลิกนะครับเล่นแค่นี้พอนะครับเล่นคือพอบวกปุ๊บ บวกสามร้อยตามเป้าปุ๊บเลิกบวกสามร้อยปุ๊บตามเป้าเลิกนะครับเล่นแบบนี้รับรองได้เงินแน่นอนนะครับบางมีนบอกไว้เลยว่า วินัยคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับอยู่สำคัญเหนือกว่าทางด้านเทคนิคที่ดีนะครับถึงท่านมีเทคนิคดีๆยังไงแต่ถ้าท่านไม่มีวินัยในตัวเองเล่นแล้วไม่รู้จักเลิก เอาชนะความโลภของตัวเองไม่ได้บางมีเชื่อได้เลยว่าเทคนิคดีๆช่วยท่านไม่ได้นะครับคือมีแต่ตายกับตายนะครับเล่นเท่าไหร่ก็หมดยิ่งเล่นนานเท่าไหร่ท่านยิ่งมีโอกาสเสียเพิ่มเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวินัยคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็เทคนิคดีๆก็เป็นอันดับรองลงมาอันดับที่สองครับเพราะฉะนั้นเอาสองอย่างนี้มารวมกันที่บางมีนทำให้ดูเนี่ยเอาสองอย่างนี้มารวมกันเนี่ยท่านได้แค่สามร้อยพอเลิกเลยนะครับเดี๋ยวท่านค่อยกลับมาเล่นใหม่ก็ได้นะครับอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงรอเขาไพ่มันเปลี่ยนเขาไพ่สวยๆท่านก็เข้ามาเล่นใหม่นะครับอ่ะบางมีนให้คำแนะนำดีๆได้เท่านั้นนะครับบางมีนไม่สามารถไปบังคับใครได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเงินของท่านเองนะครับท่านตัดสินใจเองเลยนะครับวันนี้มาทำให้ดูแล้วนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับเล่นได้นะครับเล่นได้คนทุนน้อยก็เล่นได้บวกได้เหมือนกันนะครับบวกน้อยก็บวกนะครับอย่าลืมว่าบวกน้อยท่านก็บวกนะครับเพราะฉะนั้น สติเท่านั้นครับที่จะทำให้ท่านมีเงินนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยเทคนิคดีๆแบบนี้แล้วก็ฝากช่องดีๆด้วยนะครับช่องที่จะหาเทคนิคแบบนี้มาให้ทุกท่านมาแนะนำทุกท่านให้ทุกท่านได้พิจารณาเอาไปลงทุนกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องบังมีนคาสิโนนะครับบังมีนคาสิโนนะครับบังมีนบอกแล้วนะครับใครไม่เข้าใจ add ไลน์ดีบังมีนมานะครับบังมีนแปะไลน์ดีไว้ทางด้านซ้ายมือมุมบนแล้วนะ B A N G M E E N หกเก้า ไม่จำเป็นต้องเข้ากลุ่มก็ได้นะครับเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะเข้ามาพูดคุยกันก่อนท่านถูกใจท่านชอบใจท่านค่อยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับในกลุ่มเราจะบอกท่านเลยว่าแทงยังไงแทงแบบไหนนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเทคนิคดีๆแบบนี้กับช่องดีๆแบบนี้ที่จะ สรรหาสิ่งดีๆมาแนะนำทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
I never thought she danced like this. She makes a man wanna be Como se llama? Bonita.